สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนวันนี้พบกับแม่หมอ ในช่อง Tarot Lover นะคะ แม่หมอเพิ่งเปิดช่องใหม่นะคะ ก็มาเป็นคลิปที่สองนะคะ ก็อยาก มาเปิดไพ่เล่าเรื่องให้ คุณคุณได้รับทราบกันนะคะ วันนี้พลังงานของไพ่ จะบอกกล่าวสิ่งใดบ้าง เราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขออวยพรให้กับทุกๆคนที่มาพบเจอพบเห็น คลิปนี้นะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งคั่งมั่งมีกันทุกคนเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอจะให้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เปิดให้คุณรู้คุณเห็นนะคะ ว่ามีสิ่งใดบอกกล่าวคุณบ้าง เราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ ขออนุญาตคุรุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของข้าพเจ้า และขออนุญาตคุรุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของผู้ที่ผ่านมาพบเจอพบเห็นคลิปนี้ หากมีสิ่งใดให้ควรรู้ให้ได้รู้ หากมีสิ่งใดควรเห็นให้ได้เห็น ขอให้ออกมาตามหน้าไพ่นะคะ วันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณนะคะ ข้อความของเรานะคะ หัวข้อของเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ อยากมีสิ่งใดบอกกล่าวขอให้ไพ่แนะนำและเล่าเรื่องเลยนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากแนะนำสิ่งใดคุณ หรือบอกกล่าวสิ่งใดคุณ นี่เลยค่ะ โอ้โห ใต้สำรับเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ เฮโรเฟนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาบอกว่า ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิต ขอให้คุณดูลมหายใจ และมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ใช้ชีวิต ในทางสายกลาง อย่างมีความสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยคอยหนุนนำคุณ ชี้แนะชี้นำให้คุณพบทางสว่างแน่นอน นี่เลยค่ะ ใบแรกเลยนะคะ ใต้สำรับเปิดออกมาก็เป็นเฮโรเพนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเจ้าชะตาห้าใบนะคะ จะมีสิ่งใดไพ่บอกกล่าว บ้าง ใบแรกนะคะ Judgment นะคะ Judgment คุณจะได้พ้นจากวิบากแน่นอนในในเวลานี้นะคะ วิบากของคุณวิบากกรรมต่างๆ สิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจมุ่งหวังต่างๆ ที่มันเป็นเวรกรรมหรือวิบากที่เคยกระทำมาในอดีต ความทุกข์ความกังวลต่างๆ มันจะจบสิ้นแล้วนะคะ ณ เวลานี้นี่เลยค่ะ Judgment นะคะ ความไม่ได้ดังใจต่างๆ มันจะลุล่วง นี่เลยห้าถ้วย มันจะลุล่วงไปด้วยดี ความหลังความทุกโศกต่างๆที่ เป็นกังวลหรือความคิด ยึดติดกับเรื่องเก่าๆเดิมๆ คุณจะต้องวางมันลงนะคะ นี่เลยเจ้าชะตาตัวตน Devil นะคะ Devil อารมณ์อีโก้ของคุณ อารมณ์อีโก้ของคุณความที่ อารมณ์อีโก้ของคุณความที่ขุ่นข้องหมองใจหรือสิ่งที่ มันจะมาควบคุมสติสัมปชัญญะของคุณน่ะ ขอให้คุณใช้สตินะคะ ในการดำเนินชีวิตนี่เลยจ้ะเจ้าชะตาของคุณ มันจะมีอีโก้มีโมหะโทสะเข้ามา ขอให้คุณใจเย็นๆ แล้วก็ใช้สติ ในการดำเนินชีวิตในการประคองตัวเอง อันนี้เป็นควีนถือถ้วยนะคะ ควีนถือถ้วย คุณจะมีสติรู้ รับผิดชอบต่อชีวิต แล้วก็ผู้คนในทางที่ถูกต้องแล้วก็ก้าวหน้านะคะ นี่เลยค่ะ Hanged Man นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยต่างๆ คุณใช้เวลามาทั้งชีวิตในการดำเนินชีวิตรอคอย มันจะถึงจุดสิ้นสุดสักทีณเวลานี้นะคะ ความคิดความวิตกกังวลความเศร้าหมองต่างๆ มันจะหยุดแล้วนะคะ มันจะหยุดแล้วเพราะว่า นี่เลยค่ะ จัดเม้นเวรกรรมต่างๆ ที่คุณเผชิญมาทั้งทั้งหลายเนาะ นี่เนี่ย Devil อารมณ์อีโก้ ความสิ้นหวังความไม่ได้ดังใจ ทุกอย่างมันมันจบที่คุณแล้ว มันจบที่คุณเห็นไหมคะ มันจบที่คุณ การรอคอยจะมาถึงจุดสิ้นสุดนี่เลยนะคะ คุณจะได้พบ หนทางสว่าง ในบั้นปลายชีวิตแน่นอน ท่านบอกให้คุณใช้สติ ในการดำเนินชีวิต ในการประคองชีวิตทุกๆอย่าง เดี๋ยวเราจะมาเปิดสิบใบนะคะ สิบใบ ของไพ่ จะมีอะไรแนะนำบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอะไรกับคุณ แนะนำอะไรเตือนอะไรคุณเนาะ ขอให้ออกมากับหน้าไพ่เลยนะคะ หน้าไพ่ของคุณเมื่อกี้เป็น เจ้าชะตาตัวตนนะคะ ก็ขอให้คุณใช้สติ ระงับอารมณ์อีโก้ทุกอย่าง โมหะโทสะของคุณที่จะเผชิญกับผู้คน คนไหนที่เข้ามาก็ต้องดูหน้าดูหลังไว้ให้ดีว่าเขามาร้อยกับเราไหม เข้ามาจริงใจกับเราไหม อะไรประมาณนี้นะคะ เราต้องใช้สติตรึกตรองดูแลผู้คนที่จะเข้ามาคบหาสมาคมเนาะ เพราะมันมี Devil เพราะมันมี Devil ใบแรกนะคะ ห้าดาบห้าไม้เท้า ความอึดอัดขัดเคือง ความไม่ได้ดังใจในตัวคุณน่ะ บางบางทีคุณมีความสับสนในใจของคุณเองเนี่ย ตัวตนของคุณน่ะ สับสนในใจว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือว่า ทำไมฉันทำไมทำไมทำไม คุณจะมีความคิดอย่างนี้ตลอดใช่ไหมคะ ว่าทำไมชีวิตฉัน คนที่มีความคิดว่าทำไมมันจะเหนื่อยนะคะ มันจะเหนื่อย ขอให้คุณวางความทำไมลงเนาะ อันนี้ท่านบอกแบบนี้นะคะ อย่าไปใช้ คำถาม นี่เลยจ้ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ คุณจะเติบโตแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จากห้าไม้เท้าเป็นเจ็ดไม้เท้า ความทำไมของคุณจะได้พบ จะได้พบทางออก จะได้พบทางออก นี่เลยค่ะ คุณจะได้พบการแข่งขัน จากการงานที่คุณติดขัดอยู่หรือเหนื่อยหน่ายอยู่ตอนนี้ หรือคุณท้ออยู่ตอนนี้ ตอนนี้คุณมีความท้อความกังวล คุณจะพบช่องทางหรือสติปัญญาความรู้ที่ส่งเข้ามาให้คุณได้รับ ควีนถือเหรียญนะคะ ควีนถือเหรียญเห็นไหมคะ คุณจะมากับเงินกับทองแล้วนะคะ นี่เลยจ้ะ คุณจะมากับเงินกับทองของคุณแน่ๆ ต่อไปคุณจะค้นพบ ค้นพบเงินพบทองแน่ๆ หลังจากนี้นะคะ ต่อจากนี้ไม่ใช่หลังจากนี้ต่อจากนี้ไปคุณจะได้พบทางสว่างแน่ๆ เงินมาแล้วนะคะ ควีนถือเหรียญคือคุณจะได้หยิบจับ ทำเงินนะคะ The World ค่ะ The World คือความสุขสมบูรณ์นะคะ ความสุขสมบูรณ์ในครอบครัวในชีวิต นี่เลยจ้ะ The World คือความสุขความสว่างไสวโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์ทุกๆช่องทางจะเปิดให้คุณนะคะ นี่เลยค่ะ จากที่คุณว่าทำไมทำไมเห็นไหมนะคะ เมื่อคุณวางความคิดความคำถามต่างๆ แล้วคุณใช้สติปัญญาของคุณ ขยับขยาย มันก็จะพบช่องทางที่สว่างไสวนี่เลยค่ะ ใบต่อไปนะคะ The River จ้า The River คุณจะได้รับความรักความเมตตา จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะ คุณจะได้รับความรักความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ครูบาอาจารย์ คนรอบข้างทั้งหมดนะคะ คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณจะเปิดทิศเปิดทางให้คุณแน่นอน คุณจะมีเสน่ห์ขึ้น ดึงดูดผู้คน ให้เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์แน่นอนนะคะ คุณจะได้รับความรัก เห็นไหมคะควีนถือถ้วยก็ออกมาอีกแล้ว คุณจะเป็นราชินีที่ เติบโตราชินีสองราชินีเลยเห็นไหมคะราชินีถือเหรียญราชินีถือถ้วย ชีวิตคุณจะสว่างไสวขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณอย่างนี้ให้คุณ แน่วแน่ตั้งใจ ขอให้คุณหยุดความวิตกกังวลและความท้อความอะไรเหนื่อยหน่ายต่างๆเนาะขอให้คุณมองใหม่สร้างใหม่มีสติปัญญาใหม่เนาะ นี่เลยสามถ้วยนะคะคุณจะได้รับความรักความเมตตาความสุขความสมบูรณ์จากคน รอบข้างจากลูกน้องบริวารจากคนที่รักจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็จากเพื่อนๆแล้วก็จากคู่รักนะคะจะได้รับของขวัญของฝากของกำนัน ทุกอย่างดีงามค่ะ หกถ้วยนะจ๊ะลูกหลานบริวารของคุณช่วยเหลืออุปถัมภ์ชี้แนะชี้นำให้ทางครอบครัวของคุณอบอุ่น เปิดทิศเปิดทางให้คุณเห็นไหมคะ จากที่เคยลูกหลานบอกยากว่ายากพูดไม่ฟังอะไรก็แล้วแต่บัดนี้ลูกหลานของคุณหรือคนในครอบครัวของคุณก็ฟังคุณนะคะฟังคุณ นี่เลย มาแล้วจ้าสองถ้วย สองถ้วยสามถ้วยหกถ้วยนี่ความรักความสมบูรณ์ในครอบครัว เปล่งประกายเลยนะคะความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนี่นี่นี่อันนี้เป็น The World นะคะความสมบูรณ์พูนสุขความดีงามทุกอย่างทุกช่องทางราชินีถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือถ้วยความสุขสมบูรณ์นะอยู่กับคุณแน่เลยเพียงแต่คุณ ปล่อยวางความคิดปล่อยวางความทุกข์ของคุณในตัวตนของคุณ มองใหม่สร้างใหม่แล้วคุณจะเห็น ช่องทางที่สว่างไสวนะคะช่องทางที่สว่างไสว นี่เลยจ้ะ เอ๊ะปิดไปหน่อย ใบต่อไปนะคะใบต่อไป โอ้โชค The Star จ้า The Star ความสว่างไสวนะคะในชีวิตของคุณมาแล้ว The Star นะจ๊ะ ความสว่างไสวของคุณมาถึง คุณจะได้รับความสุขในชีวิต ของตัวเอง ในบั้นปลาย แล้วก็ต่อไปในภายภาคหน้า นี่คือความสุขของคุณที่คุณจะน้อมรับ แล้วก็ยอมรับมันนะคะยอมรับมันยอมรับสิ่งศักดิ์ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ท่านบอกกล่าวคุณว่าให้คุณหลุดจากความคิดเดิมๆให้คุณออกจากกรอบเดิมๆที่คุณมีความวิตกกังวล ให้คุณ เปิดรับความสุขความสงบต่างๆที่ท่านส่งให้คุณนะคะ ทุกๆช่องทางเห็นไหมคะ เริ่มสว่างไสวมาตั้งแต่เจ็ดไม้เท้า นี่เลยค่ะ แล้วก็มาถึงเจ็ดไม้เท้า แล้วก็จะมาถึง The World นะคะ เห็นไหมคะ นี่เลย มามีคนรักเมตตาทุกๆช่องทาง The River นะจ๊ะ มีสามถ้วย มีสองถ้วย มีหกถ้วย มี The Star มี The World สุดยอดมากนะคะ ไพ่วันนี้ มี Queen ถือเหรียญ แล้วก็มี Queen ถือถ้วย สุดยอดความสมบูรณ์พูนสุขเลยค่ะ ความทุกข์ความโศกของคุณนะคะ ขอให้คุณปลดปล่อยออกไป ความเครียดต่างๆ นี่เลยจากไพ่แนะนำแบบนี้ คุณจะได้พบความรักความสุข ความสว่างไสวในหัวจิตหัวใจของคุณจะแช่มชื่นขึ้นมา ความทุกข์ความโศกต่างๆ ความอึดอัดขัดเคืองต่างๆนะคะ มันจะได้ลดน้อยถอยลงไปนะคะ เป็นไพ่ที่แนะนำได้ดีมากเลย ท่านบอกกล่าวคุณให้อยู่ในศีลในธรรมนะคะ ให้มีความรักความเมตตาต่อผู้คน ไม่มีไพ่ดาบให้เห็นนะคะ เป็นความสมบูรณ์แล้วก็เป็นความอึดอัดขัดเคืองของตัวคุณเอง ที่หลงติดอยู่กับความความคิดเดิมๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย อยู่ในกรอบเดิมๆ ขอให้คุณคิดใหม่มองใหม่ก้าวออกไปจาก safe zone เดิมๆนะคะ มันจะพบทางสว่างได้ มันจะพบทางสว่างได้เนาะ มันจะพบทางสว่างได้นะ จากเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ บอกกล่าวคุณว่าจะมีสิ่งใดบอกกล่าวคุณบ้าง ณ เวลานี้ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณนะคะ ขอให้ไพ่แนะนำเจ็ดไม้เท้านะคะ เมื่อกี้เจ็ดไม้เท้าก็ออกมานะคะ อันนี้ก็ออกมาอีกแล้ว เจ็ดไม้เท้าใบนี้ คุณจะได้รับการแข่งขัน การงานขยับขยายแล้วก็เติบโตนะคะ The River ออกมาอีกแล้ว The River คือความรักความเมตตาเมื่อกี้ก็ออก ก็ออกมาอีกนะคะ The River คือความรักความเมตตาที่คุณจะได้รับ อืม คุณจะมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์ หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญ คุณจะได้เก็บหอมรอมริบ ทรัพย์สินเงินทอง รู้จักกิน รู้จักใช้ เงินทองของคุณจะ เขาเรียกอะไร อุดมสมบูรณ์ขึ้น เติบโตขึ้น อุดมสมบูรณ์เติบโต มั่งคั่ง มั่งมีขึ้น นับจากเวลานี้ สี่เหรียญคือมัธยัสถ์เก็บหอมรอมริบ ได้หยอดกระปุก มีเงินเหลือกินเหลือเก็บแล้ว นี่เลยจ้า Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วย คุณจะมีลูกน้องบริวารที่ดีหรือเด็กที่ในอยู่ในโอวาทลูกหลานของคุณบอกง่ายว่าง่ายนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจนะคะสี่ไม้เท้า คุณจะเติบโตในธุรกิจของคุณนะคะ จะก้าวหน้าจะสว่างไสวนะคะ คุณจะมีธุรกิจที่ก้าวหน้าเติบโตและสว่างไสว ธุรกิจของคุณนะคะ จะได้รับ การช่วยเหลืออุปถัมภ์นิยมชมชอบจากผู้คน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะ แนะนำขอให้ออกมาเลยค่ะ คุณจะได้รับความรักความเมตตาจากผู้คน จากคนรักคนรอบข้าง จะได้รับของฝันของฝากของกำนันการเติบโตการขยับขยาย นี่เลยสามถ้วยคือความรักความ สมบูรณ์นะคะ ความอิ่มเอม นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอัศวิน อัศวินถือเหรียญนะคะ เห็นไหมคะ การเงินของคุณขยับขยายเติบโต ทุกๆช่องทางนะคะ การเงินเติบโตทุกๆช่องทาง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองขึ้นมานะคะ ณ เวลานี้ คุณจะได้พบนี่เลยค่ะ จัสติส ความยุติธรรม ความยุติธรรมของคุณ คุณจะ พบความถูกต้องเนาะ สิ่งใดที่คุณตั้งใจมุ่งหวังทำแล้วเป็นความดีความงาม คุณจะได้ทำนะคะ ทำสิ่งที่ถูกต้องตามตามใจที่คุณปรารถนา แฮงแมนนะคะ การรอคอยของคุณจะมาถึงจุดสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ไม่ว่าการกระทำต่างๆ หรือ ความคิดความวิตกกังวลของคุณก็จะมาหยุดลงตรงนี้นะคะ หยุดลงตรงนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมาหรือของรักของคุณต่างๆนะคะ จะได้หยุดสักที จะได้รอคอยถึงสักที และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้คือการ แฮงแมนคือการรอคอย การเสียสละ สิบดาบนะคะ เห็นไหมคะ มันจะจบลงสักที ความ ความที่มันอึดอัดขัดเคือง ความที่ มันอาจจะ จบ เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ มันมาถึงจุดสิ้นสุด ของคุณสักที หรือถ้าหากคุณมีคดีความหรือมีอะไรก็แล้วแต่ ที่คุณรอคอยมานานเนาะ มันจะมาถึงจุดสิ้นสุด และถามว่าคุณ จะชนะไหมชนะนะคะ ในคดีความของคุณถ้าคุณมีนะคะ แล้วเป็นการรอคอยที่ ประสบความสำเร็จทุกปัญหาที่มีจะจบลงณเวลานี้ มันจะเคลียร์ได้สว่างไสวนะคะ แล้วถ้าหากว่า ไพ่แฮงแมนนะคะ ถ้าหากใครมีปัญหาช่องท้องให้ดูแลรักษานะคะ ไพ่มันมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะคะ ความหมายของไพ่แม่หมอก็จะบอกว่าให้ดูแลรักษาร่างกายสังขารตาม ตามสภาพนะคะ ดูแลหาหมอบ้าง ช่องท้องมดลูกให้ระวัง อันนี้ก็คือแนะนำตามหน้าไพ่นะคะ สิบดาบคือปัญหาทุกอย่างจะเคลียร์จะจบลงทั้งหมดนะคะ นี่เลยค่ะ The Hermit ออกมาแล้วนะคะ ไพ่จะแนะนำอะไรคุณอีกหลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้ไพ่จะแนะนำคุณ ให้คุณมีสติสัมปชัญญะใช้สตินี่เลย มาบอกกล่าวคุณว่าคุณจะได้พบภูมิรู้หรือครูบาอาจารย์ของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณจะมาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ปัญหาของคุณทุกข์ของคุณที่มีมายาวนานมันจะจบลงสักทีความเครียดความวิตกกังวล หรือกรรมเก่าอะไรก็แล้วแต่เนาะมันจะถึงจุดสิ้นสุดสักทีหลังจากนี้ที่มันต่อสู้กันมานานหรือโรคร้ายต่างๆที่มันเป็นมามันก็จะเจอหมอดียาดีคอยช่วยเหลือรักษาถูกช่องถูกโฉลกนะคะ หมายถึงว่าถ้าคนเป็นโรคเป็นภัยหรืออะไรก็แล้วแต่สุขภาพร่างกายไม่ดี คุณจะพบเจอหมอดียาดีมาคอย มาคอยเขาเรียกอะไรล่ะ รักษาคุณน่ะให้มันดีขึ้น คุณจะพบช่องทางที่รักษาตัวเองได้หรือถ้าหากเป็นคดีความคุณก็จะพบช่องทางที่สว่างไสวขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ หรือคุณจะมีสติปัญญาความรู้ที่พร้อมจะเติบโตต่อไปข้างหน้า ท่านจะคอยชี้แนะชี้นำคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยชี้แนะชี้นำคุณให้พบกับช่องทางที่สว่างไสวนะคะ อู้แมลงวันตัวนี้เนาะดื้อจังเลย มายังไงเนาะ หรือมีสิ่งใดมากวนนะคะ มาฟังเราเนาะ มาฟังเราก็ไม่ว่าหรอก คุณจะได้พบกัลยาณมิตรนะคะ อัศวิน อัศวินนะคะ อัศวินถือถ้วย คุณจะได้พบคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ช่องทางสว่างไสวกัลยาณมิตรที่ดี มาคอยเปิดทิศเปิดทางให้คุณ มาชี้แนะชี้นำทางสว่างให้คุณ ให้คุณไปในเดในทางที่ถูกต้องถูกโฉลก หรือมีคุณมาแนะแนวมาคุณ มีคนมาชวนให้ไปทำตรงนี้ ทำอย่างนี้ ช่องทางของคุณเปิดสว่างไสวแล้วนะคะ หรือจะมีคนที่เป็นทางธรรมเนาะ มาชี้แนะช่องทางให้คุณพบกับทางแก้ปัญหาให้หลุดพ้นได้ หลุดพ้นในที่นี้ หลุดพ้นความทุกข์ของตัวเองเนาะ ให้มีทางแก้ปัญหาได้ทุกๆอย่างนะคะ นี่จากผู้โชค อันนี้ก็จะเป็น สี่ถ้วย ความลังเลสงสัยของคุณณเวลานี้มันจะ มันจะมีทางออกนะคะ มันจะมีทางออก มันจะมีทางบอกกล่าวคุณว่า ไปทางนี้ดีกว่า หรือว่าเดินทางนี้ ถูกช่องถูกโฉลกดีกว่านี่เลยค่ะ เมจิกเชียนนะคะ คุณจะได้พบครูบาอาจารย์ คนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ช่วยหนุนดวง หรือ ชี้แนะชี้นำคุณ ด้วยสติปัญญาความรู้ของคุณนะคะ นี่เลยค่ะ The Magician คือนักเล่นแร่แปรธาตุคุณจะมีสติปัญญาความรู้ที่สว่างไสวหรือคนที่ทำมาอย่างหนึ่ง แต่ไปเติบโตอีกอย่างหนึ่งนี่เลยค่ะ คือตัวตนของคุณจะได้พบคนหรือผู้รู้ที่มาช่วยคุณแนะนำคุณ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณอยู่นะคะ มาคอยเตือนคอย ให้สติปัญญาความรู้แก่คุณ ให้สติปัญญาความรู้แก่คุณนะคะ นี่เลยค่ะ ใบสุดท้ายเป็นยังไงคะ ใบสุดท้าย ความอึดอัดขัดเคืองความที่ไม่ได้ดังใจต่างๆ บัดนี้เงินทองโชคลาภของคุณสว่างไสวมาก คุณจะพบเจอและหยิบจับ เงินทอง นี่เลย พบเจอและหยิบจับเงินทองของคุณ ให้สว่างไสวในทุกๆช่องทาง เป็นยังไงคะ ไพ่สว่างไสวมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดอีกสักห้าใบเนาะ ว่าห้าใบเนี้ย ห้าใบเนี้ย จะมีสิ่งใดบอกกล่าวคุณอีก อืม เห็นไหมคะ คุณจะมีเซนส์สัญชาตญาณของคุณ มาคู่กับ อันนี้จะเป็น The High Priestess นะคะ มากับ Hermit เลยค่ะ ตรงกันเลยนะคะ คุณจะมีเซนส์สัญชาตญาณ แล้วก็มีจะมีสัมผัสที่หก จะได้รับสารสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ รับสารสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ คือคุณจะมีเซนส์สัญชาตญาณที่ ท่านส่งอะไรมา คุณก็จะสามารถรับรู้แล้วก็เปิดทิศเปิดทางให้ตัวคุณเองได้นะคะ ใบต่อไปเป็น Judgment นะคะ เห็นไหมคะ เวรกรรมของคุณหรือวิบากต่างๆที่คุณได้ กระทำมาทั้งชีวิตเนี่ยมันหลุดพ้น มันหลุดพ้นหรือมันหยุดสักที มันจบสักที มันจะพบช่องทาง ที่สว่างไสวสิ่งที่คุณคาดหวังอะไรไว้อะ มันจะได้แบบปุบปับฉับพลัน แบบ <laughs> แม่มวลก็ อยู่กับ แมงวันตัวนี้เลยเนาะ เออ มากวนอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมคะ ความลับที่คุณ เคยค้นหามาทั้งชีวิต ความลับในที่นี้หมายถึงว่าคุณเกิดมาทำไม หรือคุณใช้ชีวิตนี่เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้พบทางออก คุณจะได้รับรู้ด้วยสติปัญญาความรู้ของคุณ เห็นไหมคะ ตรงกับสี่เหลี่ยม สีไม้เท้า สีเอ้ย สีถ้วย ความลังเล เห็นไหมคะ ความที่คุณว่าอยากรู้จังเลยว่าชีวิตนี้คุณเกิดมาทำไม คุณจะได้รู้ได้เห็น คุณจะคิดออก แล้วก็คุณจะก็จะจบกับวิบากต่างๆที่คุณ เคยสร้างมาเนาะ คุณจะพบทางสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ นี่เลยค่ะ ท่านบอกมาแบบนี้นะคะ สติปัญญาความรู้ของคุณจะออกมานะคะ The World นะคะ เห็นไหมคะ The World ความสว่างไสวความโชติช่วงชัชวาลของคุณ สติปัญญาความรู้คุณจะได้ ครบพร้อมทั้ง ทั้งหมด ทั้งทางโลกทางธรรมอย่างที่แม่มวลบอกเนาะ มันออกมาแบบนี้จะมีความสมบูรณ์พูนสุข คิดได้ ทำได้ ปฏิบัติได้ แล้วก็ลงมือได้ นี่เลยค่ะ เป็นความสุขนะคะ จบด้วย The Fool นะคะ คุณจะเป็นอิสระ อิสระจากความคิดความวิตกกังวล อิสระจากความคิดความวิตกกังวลต่างๆ ที่มันอึดอัดขัดเคือง ต่างๆที่คุณเคยเก็บ ความเครียดความวิตกกังวลมาทั้งหมดบัดนี้น่ะมันสว่างไสวแล้ว มันจะพบอิสระ ความสว่างไสวของคุณน่ะ ทำให้คุณน่ะเป็นอิสระในจิตในใจไม่มีความทุกข์ปล่อยวางทุกๆอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องสุขภาพต่างๆ คุณจะได้พบหมอดียาดี แล้วก็จะมีความสุขในชีวิตของคุณนะคะ จบเลยนะคะวันนี้ แม่หมอไม่รู้จะทายอะไรละ สวยงามมากมาย ขอให้คุณมีความสุข กับการใช้ชีวิตนะคะ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ก็ขอ อภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากมีสิ่งใด ที่จะแนะนำแม่หมอก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีมีความสุขนะคะ